ครับเป็นแผลเป็น คือตอนเด็กๆโดนล้อว่าไอ้แหว่งอะครับเมื่อก่อนผมต้องใช้กีวีแต้มเวลาไปโรงเรียนถูกเพื่อนล้อ ผมธนวัฒน์เอื้ออารุณกูลนะครับเป็นผู้จัดการเคนโดนะครับคือปัญหาของผมหลักๆคือผมเป็นแผลเป็นที่หัวอันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเนี่ยนะครับเป็นแผลเป็น แล้วตอนเด็กๆมันยังไม่มีวิวัฒนาการเหมือนปัจจุบันก็รักษามาตลอดครับจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยเป็นปมด้อยอ่ะก็เลยค้นหาทุกวิถีทางเพื่อจะทำยังไงให้ผมตรงนี้ขึ้นเพื่ออยากเปลี่ยนทรงผมจนมาเจอที่นี่ครับที่สามารถปลูกได้วิธีการปลูกของเขาคือย้ายกราฟของเราเองย้ายผมของเราเองขึ้นมาเปลี่ยนตำแหน่งผมของเราเองซึ่งโอ้โหผมว่า นี่แหละครับไม่มีใครกล้าว่าผมแล้วผมก็อยากเปลี่ยนทรงผมด้วยครับมาปลูกด้านข้างซ้ายเนี่ยครับที่เป็นแผลเป็นนะครับคือทราบว่าที่เนี่ยมีเด็ดปลูกเข่าได้ผมปลูกเข่าด้วยครับอยากปลูกเข่าด้วยคือตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วผมกำลังจะเข้าห้องผ่าตัดมาอัปเดตกันครับมาอัปเดตกันว่าอีก10วันตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามกันนะครับเยี่ยม